สวัสดีครับ โหราศาสตร์จัดง่าย บายชุติเดชโหราศาสตร์ครับ โดยกระผมอาจารย์นพครับ ต่อที่เลขศาสตร์นะเลขคู่สามนะครับสาม สามครับ ดาวเหมือนกันมาเจอกันกันนะครับ เป็นเลขที่ ต้องระมัดระวังในการใช้นะครับ มีพื้นฐานตามวิชาโหราศาสตร์ และก็วิชาเลขศาสตร์ อย่างไรนั้นรับชมรับฟังครับ อังคารครับเลขสามตัวแทนนะครับเป็นดาวแห่ง ผู้นำครับดาวแห่งการเป็นแม่ทัพนายกอง ดาวแห่งการแข่งขันนะครับ ไม่ยอมคนครับ เป็นเลขที่มีพละกำลังเยอะนะมาเจอกันเองครับสาม สามเนี่ย เป็นเลขที่มีข้อจำกัดในการใช้จริงๆนะครับ มองที่ภาพรวมๆของผู้ใช้เนี่ยจะทำให้เป็นคนที่รั้นนะครับ มีพละกำลังมากครับทำอะไรแล้วต้อง แข่งขันเอาที่หนึ่งนะไม่ยอมคนนะครับ ชอบทำมากกว่าพูดนะครับ แล้วก็ ชอบที่จะพิสูจน์ด้วยตัวเองมีเหตุผลของตัวเองนะครับ มองเรื่องของการทำงานครับก็จะทำให้งานมันไม่ค่อยราบรื่นครับงานบริษัทงานองค์กรมักมีความขัดแย้งในการทำงานรวมถึงไม่ค่อยได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เรื่องของการเงินนะครับถือว่าเป็นคนที่ขยันทำเงินก็จริงนะหาเงินได้จะมีรายจ่ายเยอะนะครับด้วยความที่เป็นคนโผงผางนะครับพยายามเอาชนะนะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับมีข้อจำกัดการใช้ เรื่องของความรักครับต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นความรักที่พยายามเอาชนะกันนะครับท่านที่โสดอาจจะเป็นคนที่ใจใหญ่นะครับคิดแล้วทำเลยนะครับบางครั้งอาจจะพลาดได้ในเรื่องของความรักท่านใดที่มีครอบครัวคนรักอยู่แล้วก็คือเป็นความรักที่ไม่ค่อยถนอมน้ำใจกันนะครับต้องพยายาม ประคับประคองกันนิดนึงครับเป็นเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพครับระวังนิดนึงครับเป็นเลขของการปะทะครับระมัดระวัง ขอบโต๊ะขอบเหลี่ยมเรื่องของโลหะด้วยนะครับเป็นเลขที่ไม่เหมาะสำหรับในการใช้โดยรวมครับท่านใดที่มีความรู้โหรเลขศาสตร์ควรหลีกเลี่ยงในเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถแล้วก็ทะเบียนบ้านนะครับ